สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
อยากรู้
อยากรู้ให้ถาม
ให้ถาม
รายการที่จะตอบทุกข้อสงสัย
ไขทุกประเด็นปัญหา
กับปั้นวรเมธรุจิชัย
และเกตกชุกรกาลพักดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องเกดในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดแบบนี้สบายดีไหมครับ
เอาเข้าจริงๆ โควิดระบาดอยู่แบบนี้ก็ต้องเครียดเป็นธรรมดาแหละ ไหนจะเรื่องการเรียนออนไลน์ และเวลาเราจะไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องคอยระวังตัวอีกด้วยนะคะ
ก็จริง มีคนโทรไปปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิตเดือนละเกือบ สองแสน รายเลยนะ และส่วนใหญ่เป็นปัญหาเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดอีกด้วย อืม และนอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขยังบอกอีกว่าในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้เกิดความเครียดของคนขึ้นขึ้นลงลงได้เลยนะ
แล้วเกดก็เห็นผลสำรวจจากสำนักวิจัยซูเปอร์โพลบอกว่า คนไทยเนี่ยมีความเครียดเพิ่มขึ้นจากสถานการณ์โควิดถึงร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพี่ปั้น โดยกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อสภาวะสุขภาพจิตเนี่ยจะมีทั้งผู้ติดเชื้อ ญาติพี่น้อง คนที่ต้องกักตัว คนที่ต้อง work from home หรือนักเรียนที่จะต้องเรียนออนไลน์ พวกเขาจะเครียดมากขึ้นอีกนะคะ เมื่อต้องอยู่กับที่เฉยๆ ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้
ถือว่าเป็นสถิติที่สูงมากๆเลยนะครับน้องเกดพี่ปั้นเริ่มสงสัยแล้วแหละว่าผู้คนรอบตัวเราเนี่ยจะเกิดความเครียดกันบ้างไหมนะและถ้าเครียดเขามีวิธีการจัดการกับความเครียดอย่างไรได้บ้าง
งั้นถ้าเราอยากรู้
ก็ต้องให้ถาม
ให้ถาม
เครียดค่ะ
ค่ะ เครียดมากค่ะ
เครียดเลยเหรอคะ
เครียดมากเลยค่ะ
เครียดนะครับ
เล่นเกมกับแฟนค่ะ
ทำงานที่เรารักไงอย่างป้าเพ้นกระเป๋าอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนอ่านหนังสือเท่านั้นเองค่ะ
เราก็หาของกินอร่อย ๆ
ส่วนใหญ่ก็จะดูหนังฟังเพลงครับ แต่ช่วงนี้ที่เลือกมาก็จะเป็นการวาดรูปก็รู้สึกว่ามันทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็โฟกัสกับสิ่งสิ่งหนึ่งได้เหมือนกันครับผม
โห จากที่ลองสอบถามผู้คนรอบตัวมาทำให้รู้ได้เลยนะครับเนี่ยว่าในช่วงโควิดแบบนี้แทบทุกคนเลยนะครับที่จะเกิดความเครียดขึ้นกับตัวเอง
ใช่แล้วค่ะ และแต่ละคนก็จะมีวิธีบำบัดความเครียดของตนเองที่แตกต่างกันไปเลย อย่างบางคนก็หากิจกรรมทำ ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูป การเพ้นกระเป๋า หรือว่าการอ่านหนังสือ
แล้วน้องเกดรู้ไหมว่าวิธีการใช้ศิลปะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวิธีในการบำบัดความเครียดที่ดีมากๆเลยนะ
หืม ฟังดูน่าสนใจจังเลยนะคะ น่าจะเป็นวิธีบำบัดความเครียดที่เหมาะสมกับช่วงโควิดในยุค New Normal มากๆ
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องศิลปะเนี่ยพี่นึกถึงคนคนหนึ่งเลยนะ
ใครเหรอคะพี่ปั้น
พี่ฮ่องเต้ครับน้องเกด
อ๋อ พี่ฮ่องเต้ เจ้าของเพจ Art of ฮ่องเต้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับพี่ฮ่องเต้เป็นคนใช้ศิลปะในการบำบัดครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ Covid สิบเก้า ด้วยครับ
น้องเกดอยากเจอพี่ฮ่องเต้จังเลยค่ะ
งั้นเราไปพบกับพี่ฮ่องเต้กันเลย
สวัสดีครับฮ่องเต้ครับกนทรเตโชลานครับปัจจุบันเป็นพิธีกรเป็นคนวาดรูปแล้วก็เป็นเจ้าของเพจ Art of ฮ่องเต้ครับ ถามใครใครก็เครียดนะเราว่าถามเรื่องรายได้เครียดไหมก็มีกระทบบ้างเหมือนกันเพราะว่ามันก็ออกไปถ่ายรายกงรายการไม่ได้แล้วก็เครียดอีกทางนึงก็คือเป็นห่วงว่าคนในครอบครัวจะติดคนใกล้ตัวเราเพื่อนเราคนรอบๆข้างจะติดไหมอะไรเงี้ยเราแทบไม่ได้ออกจากบ้านเลยอันนี้ดีกว่าเครียดอีกอย่างนึงก็คือว่ามันมี exhibition หลายอันมากที่ plan ไว้ว่าอยากให้มีแต่ว่ามันจัดไม่ได้เลยเนื่องด้วยว่าสถานที่มันปิดหรือว่าเราประชุมทีมงานไม่ได้เพราะว่าทีมงานมันต้องมาเจอกันเนาะเจอกันคุยกันนู่นนี่แต่มันทำไม่ได้เลยเพราะนั้นมันก็จะมีความแบบยุ่งยุ่งยากวุ่นวายและเครียดในจุดนี้พอสมควรครับ อ๋อไม่ทันได้เครียดมันมันติดก่อนแล้วมันค่อยเครียดตามมาครับอาการตอนนั้นมันเหมือนจะตายจริงเพราะว่าไปถึงโรงพยาบาลคือสวอปเสร็จปุ๊บเชื้อเยอะมากแล้วเอ็กซเรย์ไปเจอรอยติดเชื้อแล้วเรียบร้อยอะไรก็ตามมันมันไปในเฟสสองแล้วอะไรเงี้ยถามว่าเครียดไหมเครียดอะไรก็คงจะหายไหมจะตายไหมแล้วก็เครียดที่ไม่ได้ทำสิ่งที่อยากทำก็คือไม่ได้วาดรูป พอมันเริ่มอาการมันเริ่มคลี่คลายในวันที่วันแปดวันที่เก้าอะไรเงี้ยเริ่มแบบอ่าเริ่มหายใจไหวเว้ยเริ่มไม่ต้องแบบเฮือกเฮือกและเริ่มไม่ไอเวลาหายใจออกเริ่มนอนได้อะไรเงี้ยมันก็เริ่มหานู่นนี่สเก็ตสเก็ตภาพเริ่มโพสต์ลงเพจเยอะหน่อยก็ประมาณนั้นแต่ถามว่าหากิจกรรมไหมเราว่าคนที่ติดโควิดทุกคนอ่ะกิจกรรมมันก็คือรอลุ้นให้กูหายสักทีอ่ะเท่านั้นเอง ใช้เงินเออเออเออใช้เงินแล้วจะหายเครียดแล้วก็จะกลับมาเครียดใหม่ตอนไม่มีเงินแต่ว่าตอนใช้เงินอาจจะหายเครียดแบบไปเดิน Toys R Us แล้วก็ซื้อของเล่นเยอะๆต่อเลโก้ก็ช่วยได้ต่อเลโก้เออต่อเลโก้ก็เป็นวิธีการทำคลายความเครียดได้ดีพอสมควร เป็นมนุษย์ที่ปกติเครียดเราไม่ค่อยคุยกับใครอ่ะมันก็เหมือนก็อยู่กับตัวเองยกเว้นว่ามันจะมีปัญหาที่แบบกูรู้สึกว่ากูแก้เองไม่ได้จริงๆปวดหัวว่าอยากจะระบายอันนี้อีกเรื่องนึงแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเรามักจะชอบอยู่กับตัวเองและแก้ไขปัญหาตนเองเช่นแบบเล่นของเล่นที่มีอยู่วาดรูปคิดโปรเจกต์ใหม่ ได้วาดรูปเยอะขึ้นครับได้รู้ว่ามีกลุ่มคนที่ติดตามแล้วก็ชอบงานเราอยู่เราก็ไม่ได้วาดรูปอยู่คนเดียวในโลกอีกต่อไปสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกเปลี่ยนไปกับเพจเรารู้สึกว่าเพจเรานับวันยิ่งเป็น community มากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ยิ่งสนุกกับการทำให้มันเป็น community มากขึ้นเรื่อยๆเราก็เริ่มเห็นว่ามีคนชอบงานเราจริงๆมากขึ้นเราเริ่มรู้สึกว่าเราปล่อยได้มากขึ้นเช่นแบบเอ้ยมีคนรักงานเราจริงๆว่ามีคนอยากเก็บงานเราจริงๆเริ่มขายงานนะเริ่มมีการแบบเอ้ยแบ่งงานให้ collector ไปเก็บบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเพจมันอบอุ่นดีเป็นที่ที่เราเข้าไปแล้วเราก็รู้สึกปลอดภัยสบายใจ
เป็นไงน้องเกดเห็นไหมว่าศิลปะมีความน่าสนใจมาก
ยิ่งพอได้ฟังประสบการณ์จากพี่ฮ่องเต้แล้วเนี่ย การใช้ศิลปะช่วยบรรเทาความเครียดก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ๆอืมใช่ไหมเพราะว่าที่พี่ฟังพี่ฮ่องเต้พูดมาก็คล้ายๆกับ art therapy เลยนะ
แล้ว art therapy มันคืออะไรคะ ฟังดูน่าสนใจจังเลยค่ะ
งั้นถ้าอยากรู้ก็ต้องให้ถาม
ก็ต้องให้ถาม
ก็ชื่อปัดนะคะ ปรัชญาพรวรนันท์ค่ะ คร่าวๆเนาะก็ก็ปัดจบครุศาสตร์จากที่จุฬานะคะ คือปัดสนใจเรื่องการตั้งคำถามนี่แหละ ก็เลยทำโปรเจกต์ปริญญาโทจบเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการตั้งคำถามผ่านกระบวนการศิลปะค่ะ ก็เลยไปเจอศาสตร์ที่เรียกว่าศิลปะบำบัดนี่แหละค่ะ แล้วพอจบปริญญาโทเนี้ยพี่ก็เลยตัดสินใจเรียนต่อศิลปะบำบัดหลังจากนั้นอะไรเงี้ยก็เป็นหลักสูตรหลังปริญญาโทไปที่อังกฤษเนาะ แล้วก็มาเปิดสตูดิโอ Persona เนี่ยก็คือสองปีที่ผ่านมา หลังจากนั้นพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากทำ Community Art เพราะรู้สึกว่าจริงๆกระบวนการศิลปะเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับพี่นะ แล้วเราอยากจะทำพื้นที่หนึ่งที่ให้ทุกๆคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ทำศิลปะมาก่อนเลยทำได้ ก็ศิลปะบำบัดพี่มองว่าเป็นกระบวนการหนึ่งเนาะที่ใช้ศิลปะหรือมีเดียมทางศิลปะไม่ว่าจะเป็นจะวาดจะปั้นใช้ทรายการเคลื่อนไหวร่างกายเราหรือว่าการการสร้างสรรค์รูปแบบใดก็ตามอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเสียงดนตรีการเขียนอะไรเงี้ยค่ะมาเป็นสื่อให้บุคคลผู้เข้าทำกระบวนการบำบัดอะใช้เขาในการสื่อสารความรู้สึกอารมณ์จิตใจความคิดทั้งความเครียดความกังวลสิ่งที่อาจจะรู้สึกว่าสะสมมานานหน้าที่ของนักศิลปะบำบัดคือพี่ว่าเป็นเป็นการสร้างพื้นที่และความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยพี่ว่ากระบวนการเยียวยาจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่รู้สึกปลอดภัยพอนอกจากสร้างความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยแล้วก็คือแนะนำให้รู้จักอุปกรณ์ทางศิลปะค่อยๆแนะนำให้เขารู้จักเครื่องมือที่จะช่วยให้เขาสื่อสารความรู้สึกของตัวเองได้อย่างค่อยเป็นค่อยไปให้รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเป็นตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะการได้รับประสบการณ์ในการบำบัดหรือเยียวยาเป็นเรื่องปกติไอ้คำว่าบำบัดมันเป็นคำที่พี่ว่ามันละเอียดอ่อนมากเหมือนกันเพราะว่าเฮ้ยเราต้องมีปัญหาเหรอเราเลยต้องมาบำบัดแต่จริงไม่ประสบการณ์ในการเยียวยามันมันมีอยู่ได้ตลอดแต่ว่าใน Art Therapy มันก็คงมีฟอร์มรูปแบบที่อ่ะเป็น setting ที่ปลอดภัยเอ่อคราวนี้ถ้าเป็นบุคคลบุคคลผู้มีภาวะเปราะบางในการทำศิลปะบำบัดพี่ก็จะแนะนำให้ทำเป็นคอร์สและหลังจากนั้นเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Art Review ก็คือเอางานศิลปะทั้งหมดที่ทำในทุกๆสัปดาห์มาเหมือนจัดเป็น exhibition เล็กๆแล้วให้เขาประเมินตัวเองก็จะสอบถามเป็นระยะระยะว่าโอเคเขารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงไหมมีอะไรบ้างที่เขาเรียนรู้จากกระบวนการการทำงานศิลปะอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็รูปแบบก็ประมาณนี้ค่ะ เกี่ยวค่ะ ก็ศิลปะทำงานกับสมองซีกขวาถูกไหมคะ ทำงานกับความคิดสร้างสรรค์ คราวนี้ศิลปะเนี่ย คือพี่ว่ายิ่งยิ่งมือเราหยิบจับสัมผัสเนี่ย ทางขวาเขาก็ได้ทำงาน ซึ่งซึ่งเด็กๆ เด็กๆเราใช้เยอะ เพราะว่าเด็กๆต้องเล่นเพื่อเพื่อเติบโตเพื่อเรียนรู้ คราวนี้พอเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องแบบมีฟอร์มอะไรบางอย่างของตัวเอง ต้องเรียน ต้องทำงาน ทางขวามันก็ไม่ค่อยได้ใช้ ในขณะเดียวกันพี่ว่าการการที่เรามา exercise brain ทางขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านการสร้างสรรค์ ก็คือช่วยช่วยให้เรารู้สึกสมดุลมากขึ้น พี่มี keyword หนึ่งที่พี่ชอบมากคือคำว่าขอบเขต หรือว่า boundary เราเหมือนวาดเส้นอันนึงว่านี่คือขอบเขตของฉันและฉันจะพัก อนุญาตให้ตัวเองได้พักบ้าง อนุญาตให้ตัวเองได้ร้องไห้ ได้โกรธ ได้มีทุกอารมณ์ แล้วก็พี่ว่ามันมันมันสำคัญกับการสร้างสมดุลนะคะ นอกเหนือจากนั้นอาจจะแนะนำ exercise free writing นะคะ คือหลาย ๆ ครั้งพี่ว่า free writing เป็น exercise ที่ดีมากที่พี่เองก็ทำเมื่อมีเวลา เดี๋ยวเรารู้สึกว่าเราเครียดมาก ๆ เนาะ free writing คือการเขียนแบบอิสระอะค่ะ ก็คือจะเขียนก็ได้ด้วยดินสอปากกา หรือพิมพ์ก็ได้ ให้เราจัดอยู่ในโฟลเดอร์ที่ขอบเขตของสมุดที่เป็นของเราเนาะ ให้นึกว่านี่เป็นพื้นที่ปลอดภัย จะไม่มีใครมาอ่านงานเขียนของเรา เราไม่ได้พยายามจะไปสร้างสรรค์งานเขียนเพื่อให้ใครมาอ่านนะคะ เป็นพื้นที่ที่เราจะปลดปล่อยความรู้สึก เขียนคำประโยค ความรู้สึกอะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นนะตอนนั้น แค่ให้ได้มีโอกาสได้ปลดปล่อยตรงนั้นนะคะ
เป็นไงบ้างครับน้องเกดทีนี้ก็รู้แล้วสินะว่า Art Therapy คืออะไร และสามารถนำมาปรับใช้กับความเครียดในช่วงโควิดอย่างไรได้บ้าง
เกรซรู้แล้วล่ะค่ะว่า Art Therapy เนี่ยมันคือกระบวนการทางศิลปะที่มีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูป การเขียน หรือการได้เคลื่อนไหวร่างกาย
ถูกต้องเลยครับน้องเกดและนอกจากนี้นะครับพี่ปัดก็ได้แนะนำวิธีการใช้ Art Therapy นะครับเพื่อมาบำบัดความเครียดได้ง่ายที่บ้านอีกด้วยนะครับนั่นก็คือการกำหนดขอบเขตให้ตัวเอง การตั้งคำถามเพื่อให้เข้าใจกับตัวเองมากขึ้น และวิธีการใช้ Free Writing นะครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะการเขียนก็เป็นอีกหนึ่งวิธีของ Art Therapy ด้วยเหมือนกัน
และวันนี้นะครับเรายังมีเกร็ดเสริมความรู้เกี่ยวกับ History of Art Therapy มาฝากทุกๆคนด้วยนะครับ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
นั้นก็ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
จุดกำเนิดของ Art Therapy ในสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกา มีอิทธิพลไปทั่วโลกในทุกยุคทุกสมัย แต่เพื่อให้เราเข้าใจที่มาและความหมายของ Art Therapy มากขึ้น เรามาย้อนกลับไปยังจุดกำเนิดของ Art Therapy กันค่ะ เอเดรียน ฮิล ศิลปินชาวอังกฤษ ได้สร้างคำนิยามว่า Art Therapy ขึ้นเป็นครั้งแรกในช่วงปี หนึ่งพันเก้ ร้อยสี่สิบ ต่อมาเขาได้มีโอกาสเข้าไปสอนศิลปะให้คนไข้ในโรงพยาบาล และสังเกตเห็นผลลัพธ์จากการสร้างงานศิลป์ ซึ่งทำให้อาการของคนไข้นั้นดีขึ้น โดยเริ่มสังเกตเห็นพลังแฝงของศิลปะตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จากการพบว่าทหารนั้นมีอาการดีขึ้นจากการสร้างงานศิลปะ ในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันฝั่งสหรัฐอเมริกา มีนักจิตวิทยาชื่อมาร์เกร็ต นูมเบิร์ก เธอได้รับอิทธิพลมาจากแนวคิดของซิกมันฟรอยด์และคาร์ล จุง ที่เชื่อเรื่องความหมายของสัญลักษณ์ แต่ว่าความหมายของแต่ละคนนั้นจะแตกต่างกันออกไป มาร์เกร็ต นูมเบิร์ก จึงเป็นคนแรกในสหรัฐอเมริกาที่เริ่มใช้คำว่า Art Therapy เพื่ออธิบายวิธีการที่เธอเลือกใช้รักษาคนไข้ เธอบอกว่าศิลปะบำบัดคือการปลดปล่อยจิตใต้สำนึก ผ่านการแสดงออกทางศิลปะอย่างเป็นธรรมชาติ ศิลปะบำบัดนั้นมีคุณสมบัติที่เป็นยาในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูประบายสี การปั้น การเขียนหรือแม้กระทั่งการเคลื่อนไหว ล้วนส่งผลดีต่อด้านต่างๆ ซึ่ง Art Therapy ถูกใช้มาอย่างยาวนาน และได้รับความนิยมในทุกยุคทุกสมัย
วันนี้เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ Art Therapy ไปเยอะมากๆเลยนะคะพี่ปั้น
ครับ และพวกเราหวังว่า Art Therapy นะครับจะสามารถช่วยบำบัดความเครียดให้กับใครหลายๆคนในช่วงยุคโควิดได้เหมือนกันนะครับ
เราเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ลองปรับและหาวิธีที่เหมาะสมกับตนเอง วิธีที่ทำแล้วรู้สึกผ่อนคลายหรือสบายใจ ก็จะสามารถผ่านช่วงเวลาอันแสนเคร่งเครียดในยุคนี้ไปได้อย่างแน่นอน
และถ้าใครนะครับที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ และเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ